กลัวเขากลับบ้าน
ไหนไปเพิ่ง ทำไม
นั่น
เฮ้ย
ตัวอะไร
ทำไมไม่ถึงตอนที่วิลเล่เขาที่เราไม่ใช่ตอนนี้นี่เฮ้ย
นั่นรูปแล้วโคตรน่ากลัว
อ้าว อ๋อประตู <laughs> ขนาดเป็นคนบ้าเลยสะดุ้งประตู
เห็นชัดได้ไงทำไมมันไม่เห็น
อ้าว
เมื่อกี้อะไร
<laughs> สะดุ้งหมดเลย ไอ้ที่นี่มันเป็นที่สาธารณะไงห้องเราเนี่ยเข้ามากระจังเลย เฮ้ย ประตูเปิดได้โอ้
อะไรเหรอ
มันก็แค่เกมอ้าวอ้าว ก็จะบอกก็แค่เกม jump scare โง่ๆอ้าว ว่าผีหลอกก็จะมองไม่เห็น
โอ้
เจอกุญแจแล้ว
Orange key
เอาลงไป โอเคเออโอเค ได้ยินชัดไหมฮัลโหล
มันไม่เริ่มไม่น่ากลัว
แล้วมีบันไดไว้ทำมะเขือแปะมะเขือม่วงมะเขือฟ้าอะไร
นี่ SCP นั่นไง SCP
อย่าพูดแทรกดิใจเปล่า อะไรอะ
ไม่มายุ่ง ลงไปคืนเร็ว หันหลังไปดิมันอาจจะ
อู้
เจอทุกห้องแล้วมั้ง กู
อ้าย อะไรเนี่ย ด่านต่อไปเลย
อะไร
เราอยู่ในนรกเหรอมียมบาลมารับเราด้วย
อเวจีนิเวศกำลังจะอัปเดตใครเห็นก็ต้องสี่เย่สี่เย่
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยโอ้นี่รถเรานี่รถเรานี่รถเราครับ
เฮ้ยคนธรรมดา เฮ้ยนี่คนธรรมดา
เอ้าจบแล้วเหรอ
โอเคจบก็จบ